สวัสดีครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนดู ก่อนจะไปดู <coughs> คลิป ต่อไป เรามาดูคำเตือนก่อนนะครับ หลักการคำนวณเป็นการ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าไม่มีใครรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขจะออกตัวไหน ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ โปรดใช้พิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ติดต่อ YouTube ช่องสำเร็จพารวย เฟซสำเร็จสุทธิบุญ ไอ ดี ไลน์ นะครับ สำเร็จสองห้าศูนย์หนึ่ง ไปดูกันเลยครับ งวดนี้ครับ งวดวันที่ สิบหกทับสิบเอ็ดทับหกหก ล่างหางเดียวนะครับ ล่างหางเดียว การคำนวณมีผิดมีถูกนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหน เป็นเพียงการคำนวณ เป็นการคาดเดา เท่านั้นนะครับ ความเป็น เป็น เป็นไปได้ที่จะมาหรือไม่มาก็ได้นะครับ ให้ท่านโปรดพิจารณา <coughs> การนำไปใช้ก่อนนำไปลงทุนนะครับเราไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับดูไว้และแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเผื่อเข้าจริงงวดนี้งวดหน้าผมจะทำให้ต่อ ท่านที่ชื่นชอบเท่านั้นนะครับ ท่านที่ไม่ชื่นชอบ ก็ให้ผ่านนะครับ ท่านชอบท่านให้ท่านจัด ท่านขัดให้ท่านผ่าน ไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ <coughs> ถ้าท่านที่ชื่นชอบ ตอนนี้รายได้ ต้องนำไปสร้างโรงครัวปู่สี่ศูนย์นะครับตอนนี้ ได้ซื้อเสาซื้อปูน ซื้อเหล็ก ไป สะสมไว้แล้วครับ ต่อไปจะซื้อสังกะสี <coughs> แล้วก็เทพื้นนะครับ แล้วก็ฝาผนัง ยังเหลืออีกหลายอย่างนะครับ เราจะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้น สมบูรณ์นะครับ ในการสร้างโรงครัวของวัดปู่สี่ศูนย์ อย่าลืมนะครับมีเลขหางเดียวนะครับท่านต้องกลับด้วยนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ระวังเก้าเป็นหกอาจจะเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ถ้าท่านอยากเข้ากลุ่มครับ แอด แอด ไอ ดี ไลน์มานะครับ สำเร็จ สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตอนนี้เปิดกลุ่มไลน์อีกอีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มที่ กลุ่มที่แปดครับ รับเพียงห้าร้อยท่านเท่านั้น สนใจทักมาเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ไว้นะครับ